สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้ในเนี้ย เนี่ยอยากรู้จริงๆว่ามันจะเป็นยังไง ลองเข้าไปเล่นสิ มันจะเป็นตัวอะไร อือหือ ใส่ชุด ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ใส่ไว้ ลูกปืน จึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวก่อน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 โอ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นจึ๊บโอ้ ดูก่อนนะ จึ๊บดูก่อนนะโอ้ พลาด ตัดได้เป็นไปไม่จริง อือหือ แหม หัวยังไม่หลุดอีกแข็งแกร่งกันเหลือเกินโอ้เอาเอาเอาโดนอะไรเมื่อกี้ซอมบี้โดนอะไรไปอุ้ยไม่จริงอ่ะ กะจะระเบิดอยู่แล้วโอ้โห มากันโอ้โห ช็อตดีไหมนี่ ไม่ช็อตโอ้โหโดนกินโดนกินอาย โอ้ยยังไม่ทันเรียบร้อยเลย งั้นต้องนี่เลยเป่า เจอนี่เป็นไง ไงคงไม่เคยเห็นลูกปืนใหญ่สินะ ฉันเคยเห็นแล้วมันน่ากลัวก็นี่แหละโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยทำไมมันแหลกได้ขนาดนี้เก็บเป็นอะไรอ่ะอือหือทำไมมันช้ากว่าเดิมอีก จืบ อือหือเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดิน slow motion ใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้ต้องเจอปืนใหญ่แห่ง ความร้อนแรง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะได้ไม่หมดได้ไม่หมดได้ไม่หมด จึ๊บจึ๊บโอเคโอ้กึ๊บ เกะกึ๊บจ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 ึ๊บโอ้โหเรียบร้อยเอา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  ยังจะได้อีกอุ้ย อะไรมันจะ ทนทานต่อเนื่องขนาดนี้โอ้โห โอ้ดีนะมีพัดลมไว้อะถ้าไม่มีพัดลมแล้วก็รับรองแพ้ตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว ไม่จริงอะทำไมมันมาเยอะขนาดนี้ไม่จริงล้อกันเล่น พังเรียบร้อยพังพังพัง โดนไฟดูดเรียบร้อยครับโดนไฟดูด โอเค ได้อะไรมา น้องๆว่าจะเลือกอะไรดี แต่พี่ขอเลือกจึ๊บ เออได้อันนี้มาจึ๊บได้อันนี้มาอันไหนดีตึ๊ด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 โอ้โหกดโอ้โหใกล้ๆเองอะก็รับไม่ได้หรือว่ามันบังคับให้ให้เรารับไม่ได้เนี่ย ตั้งแต่เล่นไม่เคยได้รับอันนั้นเลยอะ แล้วสำหรับคลิปนี้พี่กีต้าร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ